สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันในคาบเรียนวิชาภาษาไทย กับคุณครูบีบีอีกแล้วนะคะ ค่ะ เด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อเสียงคุณครูนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อรูปของคุณครูนะคะ ช่วงนี้เราก็ยังคงจะต้องเรียนแบบนี้ไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ เราจะมาเรียนในเรื่องอะไรนั้น ตามกันไปดูเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ เราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ ในเรื่องของคำพ้องต้องพิจารณาค่ะ เอ๊ะ คำพ้องคืออะไรนะ เด็กๆคุ้นๆไหมคะ เมื่อตอนป สาม เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ เราจะมาทบทวนซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ตามคุณครูมาดูเลยค่ะ ค่ะ คำพ้อง คำพ้องหมายถึงคำที่เขียนเหมือนกัน หรือออกเสียงเหมือนกัน แบ่งออกเป็นสองชนิดดังนี้นะคะ อย่างแรกคือคำพ้องรูปค่ะ อย่างที่สองคือคำพ้องเสียง เอ๊ะ แล้วคำพ้องรูปกับคำพ้องเสียง มันต่างกันยังไงนะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ วันนี้เราลองมาทบทวนดูนะคะ เราจะเรียนในเรื่องของคำพ้องรูปก่อนค่ะ คำพ้องรูป ลักษณะของคำพ้องรูปมีดังต่อไปนี้ค่ะ คือ คำที่เขียนเหมือนกัน อ่านต่างกัน ความหมายต่างกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำพ้องรูปกันนะคะ ค่ะ คำแรกนะคะ คำนี้ อ่านว่า เพลา หมายถึงเบาลง หรือแกนสำหรับให้ล้อหรือใบจักรหมุน อ่านว่าเพลา หมายถึงเวลาค่ะ คำที่สองค่ะ อ่านว่า ปรัก หมายถึงเงิน อ่านว่า ปรัก หมายถึงหัก คำที่สามค่ะ อ่านว่ากรี หมายถึง โครงแข็งแหลมที่หัวกุ้ง อ่านว่ากะรี หมายถึง ช้าง คำที่สี่ค่ะ อ่านว่าเสมา หมายถึง เครื่องหมายบอกเขตโบสถ์ อ่านว่าสเหมา หมายถึง ต้นหญ้าค่ะ ถ้าเราสังเกตนะคะ คำพ้องรูป ก็คือเขียนเหมือนกัน พยัญชนะต้นสระตัวสะกดเหมือนกันทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเวลาเราอ่านและความหมายต่างกันนะคะ ในวันนี้คุณครูก็มีวิดีโอให้เด็กๆดูในเรื่องของคำพ้องรูปนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปดูคลิปวิดีโอพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ
ตัวอย่างเช่น แขม อ่านว่า แขม หมายถึง ต้นหญ้าชนิดหนึ่ง ประโยคที่ได้จากคำว่า แขม เช่น ริมรั้วบ้านมีแขมขึ้นอยู่เต็มไปหมด ขะแม อ่านว่า ขะ แม หมายถึง ชาวเขมร ประโยคที่ได้จากคำว่า ขะ แม เช่น ชาวขะแมแห่กันเข้ามาทำงานในประเทศไทยคำว่า ปากกะเป้า อ่านว่า ปากกะเป้า หมายถึง ชื่อปลาจำพวกหนึ่ง ประโยคที่ได้จากคำว่า ปากกะเป้า เช่น ปลาปากกะเป้า เป็นปลามีพิษ ปากเป้า อ่านว่า ปากเป้า หมายถึง ชื่อว่าวชนิดหนึ่งมีหางยาว ประโยคที่ได้จากคำว่า ปากเป้า เช่น มีการแข่งขันระหว่างว่าวจุฬาและว่าวปากเป้า วน อ่านว่า วน หมายถึง เวียนไปโดยรอบ ประโยคที่ได้จากคำว่าวน เช่น ฉันวิ่งวนรอบสนาม วนะ อ่านว่า วะนะ หมายถึง ป่าไม้ ดง ประโยคที่ได้จากคำว่า วะนะ เช่น ฉันไปเที่ยววนอุทยานกับครอบครัว สะเหมา อ่านว่า สะเหมา หมายถึง หญ้า ประโยคที่ได้จากคำว่า สะเหมา เช่น ต้นสะเหมาขึ้นอยู่ข้างโบสถ์ เสมา อ่านว่า เสมา หมายถึง เครื่องหมายบอกเขตโบสถ์ ประโยคที่ได้จากคำว่า เสมา เช่น วัดนี้ไม่มีกำแพงแก้ว เสมาราม สระ อ่านว่า สะระ หมายถึง เสียงพูดที่เปล่งออกมาไม่มีสกัดกั้นจากอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งในปาก ประโยคที่ได้จากคำว่า สระ เช่น ในภาษาไทยมีรูปสระ สามสิบสอง ตัว สะ อ่านว่า สะ หมายถึง แอ่งน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเกิดขึ้นเองหรือคนขุด ประโยคที่ได้จากคำว่า สะ เช่น หงส์คู่หนึ่งบินว่อนรอบสระเพื่อลงกินน้ำ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับคลิปวิดีโอในเรื่องของคำพ้องรูปนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนในหนังสือเรียน หนังสือหลักภาษาไทยของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีการบ้านค่ะ การบ้านจะอยู่ให้เด็กๆเนี่ยทำลงในสมุดนะคะ เรามาดูการบ้านกันเลยค่ะ ค่ะ การบ้านค่ะ การบ้านให้ทำลงในสมุดนะคะ โดยให้เด็กเนี่ยเขียนตามแบบใบงานของคุณครูเลยนะคะ โดยให้นำตัวอักษรหรือว่าพยัญชนะทางด้านขวามือลงมาเติมข้างหน้าช่องว่างนะคะ ให้สัมพันธ์กัน อย่างข้อที่หนึ่งนะคะ คำนี้อ่านว่าเพลาหมายถึงอะไรเด็กๆก็นำพยัญชนะมาเติมนะคะ แต่เด็กต้องเขียนทั้งสองฝั่งนะคะ การบ้านวันนี้มีแค่นี้ไม่ยากนะคะ คำที่ให้เด็กทำเนี่ยก็เป็นคำที่ได้อธิบายไปแล้วทั้งหมดนะคะ วันนี้ก็ลองทบทวนดูอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบเรียนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ครูไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ